สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวผกามาศนะคะ สวยๆเลย นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4นะคะ พาดข้าม4เส้นนะคะ จับพาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมาแบบนี้ สอดลงในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4นะคะ นะ สอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็จับตะแคงมา ค่อยๆดึงไล่ค่ะไล่ทีละเส้นนะคะ ไล่ทีละเส้นเลย นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านหลัง ก็พับมาด้านหลังนะคะสอดรูถัดมานี่นะ ลอด2เส้นนะคะ ลอด2เส้นไปแบบนี้ นะคะนับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไป นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ ค่ะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ สอดไปแบบนี้ สอดลอดไปเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมาค่ะ จับขึ้นมาด้านนี้นะคะ พับลงมา บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงล็อกลงมาในกลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็เอาเส้นสีม่วงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเส้นสีม่วงนะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นค่ะมาสอดตรงนี้ เราจะสอดไปในเส้นสีขาวนี้นะคะคล้องไปในเส้นสีขาวนะ นี่นะคะได้แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ จะได้ทำในขั้นตอนต่อไปง่ายๆนะคะ นะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ นะ เราจะทำเส้นนี้นะคะเอาทั้งสองเส้นนะคะพับขึ้นด้านบน พับลงมาแบบนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ จับปลายทั้งสองเส้นให้เสมอกันนะคะเวลาสอดจะได้สอดออกมาง่ายๆนะ นี่นะคะ เวลาดึงลงมาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ สอดเส้นรูที่1นะคะ เส้นสุดท้ายนะ สอดเข้าในกลีบที่1นะคะ แล้วก็ทะลุลงด้านล่างแบบนี้ สอดหน้ากลีบที่1นะคะ แล้วเราก็จะได้คล้องกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็จับพับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดมาแบบนี้ พับลงด้านหลังค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือพอสอดนะ ให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวผกามาศนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ